ฮัลโหลฮัลโหลน้ำเงี้ยวจ้า สวยไม่ส่างมาแล้วจ้าสวยไม่ส่างมาอีกแล้วจ้าสวยไม่ส่างจ้า เมาอีกแล้ว ใครอยากได้แฟนขี้เมาทักมาได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนสวยค่ะสวยไม่ส่างค่ะนะคะ ใครอยากได้แฟนเป็นคนสวยสวยไม่ส่างนะคะทักมาได้นะคะเพราะว่าเมาตลอดเลยนะคะ ทักมาค่ะทักมาค่ะ ทานขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะวันนี้ นี่มื้อเที่ยงนี่มื้อที่สองของวันแล้วค่ะ นะคะ เป็นคนสวยค่ะสวยไม่ส่างเมาตลอด ใครอยากได้เป็นแฟนทักมาจ้าน้ำเงี้ยวจ้า น้ำเงี้ยวป้าอ้วนอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะ หยอกล้อกัน นะคะ พูดเล่นนะจ๊ะหยอกนะจ๊ะ เปรี้ยว เปรี้ยวน้ำปลาแป๊บนึง อยากกินเปรี้ยวๆ พอดีอยากกินเปรี้ยวๆใช่ไหมพอดีอยากกินเปรี้ยวๆใส่น้ำส้มเข้าไปมันก็เลยเปรี้ยวใช่ไหมเราก็เลยใส่น้ำปลาอีก นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาอีกนะคะ เป็นคนสวยค่ะเป็นคนสวยไม่ส่างค่ะ ใครอยากได้เป็นแฟนทักมานะจ๊ะเพราะว่าเมาตลอดนะคะ หยอกเล่น ยังไม่ส่างเลยตอนเนี้ย สวยไหมคะ ยังไม่ส่างเลย <laughs> ไม่ได้เป็นขี้เมานะคะ แต่ขาดไม่ได้ เราไม่มีแค่หมูเราลืมซื้อแค่หมูมา กินขนมจีนต้องกินแคบหมู พอดีว่าลืมซื้อแคบหมู ลืมซื้อแคบหมูมา ขนมจีนป้าอ้วนคือเก่า อร่อยเหมือนเดิม กินอะไรก็อร่อย แล้วเนี่ย รู้ไหมคะว่า ฉันตื่นมาแต่เช้าอะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนฉันหายไปไหนก็ไม่รู้ จะไปตามหาไม่เจอ ไปกับลุงเขาไปไหนไม่รู้ ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนฉัน ป่านนี้ยังไม่มาเลย เที่ยงแล้วเนี่ย ลูกชายอีสันหายแซบหายสอย เบิร์ดแล้ว